สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ YouTube ค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับวนิดานะคะ ที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ อัปเดตสินค้าที่อยู่หน้าร้านของเรานะคะ จะมี L4018 SP นะคะ ไม่ถึงพันนะคะ ก็จะมีไมล์หลักร้อยนะคะ 290 ชั่วโมงนะคะ 690 ชั่วโมง แล้วก็ 800 ชั่วโมงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 480,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 65,000 ค่ะ L4018 SP แบบคานบนนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 425,000 บาทนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาทค่ะ เป็นรถปี 65 นะคะ L3608DT นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้เก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัว L3608 SP นะคะ รุ่นนี้ราคาจะเริ่มต้นที่ 355,000 บาทนะคะ จัดให้พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นใหญ่รุ่น M นะคะ ที่อยู่แถวที่ 2 นะคะ จะเป็นตัว M108 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถปี 62 นะคะ เปิดราคาที่ 875,000 บาท ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ รับตามสภาพไปในราคาที่ 800,000 บาทนะคะ M9540 รถปี 54 นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งาน 790,000 บาทนะคะ รับตามสภาพนี้ไป 720,000 บาทค่ะ L4708 SP นะคะ รุ่นนี้รุ่นดีพิมพ์นิยมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 425,000 บาท ปรับสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าซื้อตามสภาพไปได้ในราคาที่ 390,000 นะคะ L5018DT รุ่นเก่านะคะ ตัวนี้เปิดราคาตามสภาพที่ 465,000 บาทนะคะ เปิดตามสภาพที่ 465,000 บาทค่ะ L3608DT นะคะ จะตามสภาพไปในราคาที่ 265,000 บาทนะคะ ในสภาพนี้ไม่ได้เก็บงานให้นะคะ เก็บเฉพาะเก็บงานเบื้องต้นให้นะคะ ตรวจเช็ครั่วซึมระบบไฟให้เฉยๆนะคะ ไม่ได้เก็บสีนะคะ ในราคาที่ 265,000 บาทค่ะ L5018DT คันนี้นะคะ เป็นรุ่นเก่านะคะ ตรวจเช็คให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ขายในราคาที่ 425,000 บาท มาพร้อมกับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะได้รุ่นเล็กลงมานะคะ ก็จะมีเป็น L3008 นะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดราคาที่ 199,000 บาทนะคะ จัดให้ตามสภาพนี้นะคะ รถยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ อีกหนึ่งยี่ห้อที่อยากแนะนำนะคะ จะเป็นรถแทรกเตอร์อิเซกินะคะ NT 540 นะคะ ตัวนี้เปิดราคาตรวจเช็คพร้อมใช้จะอยู่ที่ 265,000 บาทค่ะ เล็กๆกระทัดรัดคุณภาพดีอีกหนึ่งรายการนะคะ ตัวนี้ 32 แรงม้านะคะ L3218 SP นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนะคะคันนี้รถปี 66 นะคะ สภาพดีๆแบบนี้นะคะ หาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคา เงินสดอยู่ที่ 345,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ 345,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นอีกค่ายนะคะ เป็นของยันมานะคะยันมา EF 514T นะคะ ตัวนี้รถปี 61 นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้ราคาจะอยู่ที่ 385,000 บาทค่ะ เก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้เก็บสีด้วยนะคะ มีรับประกันหลังการขาย 385,000 บาทค่ะ รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 66 นะคะ ยันมา YM 357A นะคะ ตัวนี้รถปี 66 ไมล์ใช้งาน 300 ชั่วโมงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 95,000 บาทนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าเป็นของใหม่ตรานาซานะคะ แล้วก็ผานหลังเป็นของใหม่ตรานาซาเช่นกันนะคะ รุ่นเล็กลงมานะคะ จะเป็นยันมานะคะ ตัวนี้ EF 393T นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถปี 61 นะคะ ตรวจเช็คพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ติดผานหลังให้ 1 ชุดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทค่ะ อันนี้นะคะ ตรวจเช็คพร้อมใช้งาน 265,000 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจเป็นรุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาฟอร์ดหรือว่าอีเซกินะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มมีหลากหลายให้เลือกนะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 094 264 0798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ สนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ